สวัสดีค่ะ เอ้เล้ชาแนล สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ได้รับภารกิจเพิ่นว่า ซุปตาเพิ่นว่าอยากกิน อาหารสุดหรู ก็จะพามาเตรียมอาหารให้เบิ่งกัน มาเบิ่งกันจ้าว่าอาหารสุดหรูนั่นคืออีหยัง แท้แด้ ก็คือเมนูมาม่าจ้ะพี่น้อง เรากินง่ายอยู่ง่ายเด้พี่แพรวพราวแสงทองนี่นะคะ คือ เราเป็นคนกินง่าย กินหยังเราก็กินได้เบิด น้องจะเฮ็ดหยังให้กินเราก็กินได้เบิด แต่ว่ามื้อนี้อาหารที่เรา request มาเองก็คือต้มมาม่าจ้ะ มาเตรียมอาหารกันเลย ไข่ก็บ่มีเด้พี่น้องสิได้ใส่ไข่เค็มเอา ไข่เค็มของน้องระดาจ้ะ แซ่บ ใส่ไข่เค็มใส่หมูยอจ้ะ บ่มีหมูพี่น้องหมูมันอยู่ในช่องฟรีซบ่ได้เอาออกไว้มันแข็งใส่บ่ได้ ก็เลยใส่หมูยอกับ ไข่เค็มเอา เสร็จแล้ว หั่นหมูยอเสร็จแล้ว ไข่เค็มเนาะ เตรียมไว้ ไข่เค็มน้องระดาเด้อค่ะ ถ้าสิสั่งทักเพจน้องเด้อค่ะ ระดาแสงทองฟินแลนด์ ใส่พริกเพิ่มให้มันรสชาติจัดขึ้นค่ะ บัดนี้เราก็จะมาหั่นผักโรยจ้ะ <coughs> เราเฮ็ดให้เพิ่นกิน มันเป็นอาหารธรรมดาแต่เราต้องเฮ็ดให้มันบ่ธรรมดา แต่ตามจริงนั่น สิต้มซื่อๆก็แล้วแล้วล่ะพี่น้องปานนี้ เรากินง่ายๆกันต้มซื่อๆเราก็กินอยู่จ้ะ แต่นี่เฮาแบบเฮ็ดให้มันพิเศษขึ้น นี่มีกะหล่ำไข่เค็มพริกโรยหน้าให้งามแล้วก็ หมูยอ นี่วัตถุดิบหลัก มาม่าจ้ะ ผักชีโรยหน้า ไปต้มกันเลยจ้า เดือดแล้วจ้ะตอนนี้เราก็จะ มาใส่เครื่องปรุง เพิ่ม นอกจากเครื่องปรุงมาม่าก็จะใส่ผงปรุงรสจ้ะ นี่ ใส่น้ำปลา นิดหน่อย ใส่น้ำตาลเพิ่มนิดหน่อย เครื่องปรุงสำคัญคือ มาม่าจ้ะ ผงมาม่า จ้ะมื้อนี้ก็กินสองคนเนาะแต่ว่าต้มเทื่อละห่อเพราะว่าเดี๋ยวย้านเส้นมันอืด เติมพริกลงไปนิดหน่อย เติมพริก เติม หมูยอ ใส่วัตถุดิบสำคัญมาม่าจ้ะ กะหล่ำ รอสุกแล้วมาเบิ่งหน้าตากันจ้ะ ใส่น้ำคลุกคลิก บ่ใส่หลายเลยค่ะเดี๋ยวบ่เข้มข้น น่ากินบ่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมา โรยผัก ใส่ไข่เค็ม โรยประดับด้วยมะนาว เสร็จแล้ว
ป้าพี่น้องเมนูสุดหรูอิหรีเนาะ ดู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 
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ
ป้าพร้อมเสิร์ฟ รู้อีหลีพี่น้อง อาหารยุคโควิดเขาต้องแบบนี้
มันธรรมดาแต่ต้องเรียนว่ามันธรรมดาต้องใส่นั่นใส่นี่ใส่นี่
เอเอเอ เอเอเออยากกินอันต้มมะม่าพะนะ
ว่าสิว่าหยัง
จริงๆ สูตรเส้นญี่ปุ่นพะนะ มีการกำชับพร้อมได้ว่าเขาเอ่ยเอาห่อเดียวพ่อเด้อ
ก็ห่อเดียวนั่นละบ่ได้สิต้มสองห่อนี่
เพราะว่า
แต่ห่อเดียวเราก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง
คันสองห่อนี่กินบ่เบิดอีหลีบ่เคยกินมาม่าเบิดพอสองห่อ
มา มาไม่
เลิศ
ไม่มีไข่สด
พี่นุจ๋า
ใส่ไข่เค็ม
จ้าเอ๋ หืม จ้าเอ๋ กินไหมลูก
นะคะ แต่ก๋วยเตี๋ยว
โฆษณาไข่เค็มมาน้องระดา
อืม
ก๋วยเตี๋ยวกินบ่เบิดตกใจเลย10 บาทแต่โอ้ยเฮ็ดไงปวด เป็น 50 บาท
พูดนะ
กินพริกเลย
สาวเอลี
มาไม่50ใส่แพ็ค มันก็จะแพ็คคือใส่กล่องหน่อยคือมึงก็เจ้าเอ็ดแต่เรา
อืม อืม
บอกพี่น้องอยู่ว่าถ้าอยากเห็นเรากินเมนูหยังน่ะให้ คอมเมนต์มาเดี๋ยว เฮ็ดให้เราชิมให้เบิ่ง
อืม แล้วก็อยากเห็นเมนูแบบ เพื่ออยากได้สูตรเงี้ยสินะพี่น้องแต่น่าทำอาหารอร่อยจริง อาหารแซ่บมาก
มันต้องใส่พริกเลยดู
ไอ้ตุ้ยบ้านตอบได้บ่อยมันนอนมันลุกเลยนี่
อื ม
แต่ว่า
หน่วยเผ็ดบ่
อืม
มันเผ็ดบ่จะใส่พริกเพิ่ม
ถือบทพี่ว่าหันนี่
ใส่พริกเพิ่มนะ
ถือบทพี่หน่วยหนึ่งหัน
ต้นสุกี้มาใส่กะทิ ใส่ผักกาดห่อลง
อืม
เอาเนื้อลงอีกสามเนื้อลวกใส่ ผักใส่หลายกระแส
ในคลิปอันนี้ยังขอเอไปไล่เบิ่งคอมเมนต์ ขายแก้วน่ะ
เออเออ
น้องเอ๋จะบ้าพี่แพ้อ้วนก็นี่เด้อ
เออ
เลยอ้วนยังพี่น้องตัวจริงแล้วเอวแล้วก็นี่แหละ เบิ่งในจอซื่อๆเลย ตัวจริงแล้วตัวกระปิ๊กเดียว
มันกล่องคือจังตัวใหญ่พี่นั่นดีกว่า ไม่ตอนนี้กล่องคือจังตัวใหญ่
นะไอ้เจ้าว่า กูบอกไงบอกไม่ป่า
เรากินหลายแล้วก็บ่อ้วนเรากินดีท็อกทุกมื้อ
ผู้ใหญ่อยู่บอกไม่ป่ามันโทรมาบ้านนะอันคือบ่รับคือบ่รับเจ้าเลยโทรมา อันมันอันน้องนะนี่ตาสีดื้อเลยบอกไม่ป่ามันตะดื้อบอก
ผู้ใดโทรมา
เจ้าเลยโทรมาว่านะเจ้า
อืม
น้ำปูน ไม่
อืม
ใช่ไหมเป็นปูน
โอเคพี่น้องเบิร์ด เบิร์ดค่ะ
ก็บ่ถึงกับว่าอัน ก็กับไทยกว่าไทยกว่านะ
เลิศแก้ว เดี๋ยวเมนูต่อไปเนาะอยากให้น้องเอให้นายแพรวพราวกินกะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่า อยากเห็นแพรวพราวกินอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะฝากช่องน้องเอเลชาแนลด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
ฝากด้วยค่ะบ๊ายบาย
มาสิ